แทนว่าหนอกใจหนอกใจขคยขยเขานำนำไปยิงทีมโลดกระปัน่นพาดจะคุมตา,ตตากระปัน่นกระปั่นกระปั่นตีคุมตาตับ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 <อ>กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ทุกคนเนาะ มืัอนี้มาพบกับคำแซงมันหน้าพี่น้องอยู่ที่ลังหองคือเก่าเนาะมืัอนี้ก็สีมาทำตั้มหัวใจเนาะหรือว่าทำตั้มมันเอฟซีกับแมนเนาะเอฟซีขอมากกับแมนเนาะแล้วก็ทำแล้วก็คำแซงกับยักโทธเนาะซีธูห้าน้องรัดเทวสุ่มมัอนี้กัมืัอนี่ปฏิทูห้ากันเหมือนเนาะกินหอดเพื่นเนาะมีความกินหอดกินเทิงเทวสุ่มกินหอด กับเอฟซีกับคอมาร่าเนาะว่าคือผู้ชมหาน้องรัดแน่นอนจะเข็นอย่างไรกับสีทให้ท่านผู้ชมกับบอแมนวัตซีเพื่อเอฟซีดอกกับส่วนหนึ่งกับเพื่อเอฟซีอีกส่วนหนึ่งกับเพื่อคำแซงเนาะคราแซงกับบริโภคหาน้องมือนเหมือนนะเมื่อกี้กับสีมาทงหาน้องเนาะเอากระสีมาบอกหักบอกขีนอดก็คือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าเอากระน้องพอดี สยังเขียดบ่สีเขียดยังเนาะเพราะว่าเมื่อแนวเขียดแล้วได้บริเขียดดีกันเลยเมื่อนี้เฮ้ากับซีมาโทรหาหน้องเพิ่อนนว่าเพิ่นสีวาจังไรเนาะมาเอามาเริ่มโทรกันเลยตอนนี้เฮ้ากับเปลี่ยนสถานที่ <c oughs> ใช่เลยเปลี่ยนสถานที่เนาะท่านผู้ชมเพราะว่าจะคลองห่อเขามาตัดหญ้าแล้วมันดังเนาะแล้วก็เฮ้าก็ถอยมาเนาะอยู่ในแคมแคมน้องเนาะ เทปน้องอ่ะน,น้องลังหองอะไรเธอทอย,ทอยมามันมีน้องเนาะเหาก็มาตังใหญ่จะต้านพี่มาใหมา่เนาะของงูองยาการทำผชมของงูสิ่งองอยาในยางเข้ามาซ้ำจุกซ้ำแค้นนี่ลงน,อน,น้องเนาะ่านผู้ชมโอ้โหว่ามัน,นขนได้ขนได้ตัวนี้คือสิครับงานยี่นนรีงองอ่านผู้ชมงนองยาเนี่ยมันลงน้ <S <S องมันลงว่างทัชเชงแลนเซว่าซีเดนวาส,นสิจับแบบพระท่านเนาะ บาทันจับเนาะไงลีเนาะได้ในต่อมโอ้ขาเป็นขาเลยท่านผู้ชมเกือบเกือบเนาะเกือบได้เนาะขันได้ก็โอ้สว่าสว่าขากันย่างงูสิงเนาะเห็ดเ็ดผัดเผ็ดมันเ็จี๊ยวเจียวเนาะเนากระโบ่ศักดิ์สามาวันนี้เนาะอาสิมาทูห้านองรัดท่านผู้ชมเอาสิโบ่เร้องงูเนาะตัวมันไปแล้วเนาะมันลงน้ำแล้วเอามันบดได้เอาสิมาทูห้านองรัดเนาะ ได้ดอู้เพื่อสิรับได้เนาะสิเด้อกึกๆมีอยู่ปบอันนั้นปบเสียงอันน่ะปบพวกอยู่ในห้องนั่นแหละมาล้างบานมาล้างห้องตังบ่แม่นเอาไปก่องเบิ่ง ล้งหอง่เมยเห็นเอาแขมนองนี่ดดนี่ดิพูดห้องอยู่พูนแคมน้องลัดกระพองงูชิงงอย่าพยังเข้ามายังยี่ลี่ฉัแค้นงอูชิงู่ิงโอ้ขาขอจับได้งยาพัดเพชรคักเธอได้ จะบุกินงูก็นะคืองูบุกินงูไปสีดส่วนตัวที่จ้ะคอยกินเบิดเดแล้วคอยมีแม่ยังเขามาคอยกินได้เบิร์ดขี้เหียบนเลยจ้ากินเบิดแล้วขอมาเมื่อทีเหี้ยเล่นๆเหี้ยตัวเงินตัวทองกินเบิร์ดนะเกียร์ย่งจะคือบังคับโทรศัพท์ขอโทกไป เฮ็ดยัวอเห็นยังห้แตกเ,เลย,กเเเย็นยังอยู่เฮ็นครัวเ้าไปเห็นยังนมาอาบลาบซีเฮ็นขรัวอโอยจะอาน้ำอยู่เฮ็นครัวเอาละคินหาะทุงห้างก็บ,บหับจักไซจะว่จา,าจักไซจอไปนับบึงองยาเ็าทุงห้างองยา เอาเอาเฟสนั้นโทกับซามซสีทรายแซดน่ำอีกเรือ่อนี่อีกโทอีกกระซามซสีทรายอีกจนวีโทรศัพท์ทิมลงใหญ่ยักหายรุดบอ,อนไปอยู่ได้หรอคอยน้าไปทางใดขอกระถือสายทงเล่ออยันพิ่นโทรมาแบบแค่ บ่าภายปิด <substit> น <uting> ิดเขาบ่ได้ปิดตึกเถื่อโทรศัพท์กอนโทรเถื่อนึงมันบ่ติดมันชิมลักเ็เน็ตมันอ่อนโทรเถื่อ2เถื <McM initiatives> <ung> ่อ3บ่มันยังติดแม่นดอกคินอดนอดอยู่บ่อ้านอดอยู่บ่ งเ,เอาเขาทำฮะตอบได้ไหมแฟน,น, <c ười> แฟนเ,เต็มปากเต็มคำเิ็มอะไรปะเออเต็นเต็มอะไรเต็เออขี้นอน,อนแหงบอก กินหอดจะคือบโบมา้าฮะไป,ะะไ,ปได้ฮะจะเอาจะเอาเอากระดง,งมัดสิ่แขนจะ้<ฮ>จะกระบินมากเป็น<ฮ>พีกระหังจะเอาหันขื่อเลยแย่มันขึ้นจะกระทอดทอดใส่จะออกกับป้ายวินมาเอามาจะกวัดว่าได้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่ายวมึงเต็มเจาะเลยได้นะ ว่าจะสุกินไล่เบืงภูกบกเมนมู่เลยน,นี้มันก้ก่ว่ามู่มันสั่างกินไนเดียวเอง่กนนนนินเขาเหมือนราคาเองอเหมือนราคาขาเสาเพนแดง อู้ยุ่ลายเลยเว้ยปอบ,บผัวนั้นมามาผอมาผอยุง่ง <c oughs> เสื้อผอแสนี่คนมาผอยุงนี่เสื้อพผอแสเสือีกโ <c oughs> อ้ยมันเป็นคำอันนี้กระเป๋าอันนี้กระชื่อต้องเเลยขาบอกยัง ต้นอีต้นเนี้ยจะกวาแห้งนี่โอ้ป <c oughs> ระยัเบาดังสิวางตายม,าามันแห้งเวลาเวามัน้ินเจ้าคอยเงินพอกีไบ้นี่จกกะบ่มีเงินเจ้าคือถูกพื่อดเอา,า,เอาคอย อยกบมีคือเงินอ้าวพอจะเอาเงินมาใช้กบมีเงินเดือนก็มีแต่อายนั่นพาเงินมาให้วางวางโาะซ้ำเมือลังก็ได้ใส่หน้าใหมยแล้วพอได้สือกินกันนะก็มันสีเบิดเลยได้ยังก็สีเบิดสมือบิดนี่ก็ยืมอมมวลนะ ເຈົ້າມີເຈົ້າກະອ້ອນມາຂໍໃຊ້ນິຂໍໃຊ້ນິໄປແຊບໄປແຊບສະຫວັດນິຄໍນໍາເຈົ້າອືເອີເດຊິອ້ອຍຍັງເຂົຫນ เด็บซี่ใชซะนะอืมเดบ็บซี่อันแหลกไิเสียจะอ้วนค่ะบนแหลกเนี้ยเราชนะเออตัววานตัวมันนลดเจ้าบ่ต้องกินลดลดลงลด,ลดเอาลดนี่ลดแลคโคตัวไรก็ตัววานนะก็อย่าสุกินไลยตัวไรมันกับมาต้องกินไลยมันมันสีเห็ดแนวอ้วนยางเป็นโรคงี้อ้วนคือนำมือได้จ้ะ กระจำเก่าไหมหัวจำเก่าเบื้องน้าเต็มเต็มจอโทรศัพท์อออมันกลับมาเต็มค่ะค่ะหอมมันกลับเต็มนี่นี่นี่แต่บอานอ๋อมันมักระจำนี่สิหกว่าในสายหนุ่งลายเว้ย จะบ่มีแนวชีวาน้องคอยเลยป่ใจคิดเหรอสิสนะฮะเจวาอี่มืดเลยเอเจวานว่อะเอาก็ว่าอะไรก็าว่าเอาประเทศกันดลอะไรวอลโรด ฮึโอ้เดือนป้ายเลยเดือนป้ายจังเดือนป้ายแล้วคุณมาแม่อะไรเอ๊แฟนรบเดือนป้ายแล้วตั้งแต่วันที่เสาเสาซามเสาซามกัวันที่เสาซามก็ผ่านมาแล้ววันที่หนึ่งก็ผ่านวันที่เสาป้ายก็ผ่านมาแล้วจนมาเขือเดือนตัวใหม่ บก็จะทำเด่นไม่ทำเด่นจับสองเรื่องส,สีคุณบอกสีเดือน,น,นหายเดือนทุกเดือนทุกเลยดิโอ๊ยยาแล้ว<ห>บอกกินหอดแล้วาาก็วแล้วบอกจะกาแล้วก็แล้ว ่บอกให้ว่ายังแห้งก็มิดลงมิดลงยังยังวันอ่ะมีเสียงจักกันนว่าเสียงจะหายใจสิดังปานนั้นเสียงจักกันจะคือว่าไปหาจักจักจักมาปีมาปนสนาะ จับเอาเท่าไรอ,าอา้าวอยู่โลกใหม่อ,อยู่ป้ายใหม่จักันไม่ใช่อยู่ดินใช่ไหมอ,นนอยู่<ห>ดินนะม,มันลงอยู่ในดินได้จักันมันหมดอยู่ในหนามปุ๊บาดเจ็บมันอยู่ในไซบะขึ้นเอ๊มันมาห่องใบะในหูนี่บ้าง ไม่วิ่งใส่รถนะมองไก่เนะ่ยมันเองแล้พอ่านไงมึขาซัดตดซีรีขายัางวิ่งใหม่มันเช่าหงสงจืิงหดิยังหองอยู่บอกขีดหอดไหมสีปิดเดีนี่าิดบอกขี่หอดเขาแม่สีปิดนี่ฮะ จก,ก่กบเบาคินหอดซื้อเมื่อธนาหารเจ้า้อ,อ,อย่าลืมตัวใดขอบอ่มักอย่าเฮ็ดกดกดขอให้ไปาอา โคตคอยต้องมีคอยผู้เดียวบุคุยกับไพชินล่องก็ผู้ใดเออกระดีบบุลมกันแ่เขาเซตภาษีขันเขาเห่นกันกระปัน้นผาดแค้วเอาแต่จะตอบตามมาลัยน่ามึงเขาพักลากมากกว่า,ากันเจ,รจ,รจร้าเจ้าเออนั่งมีมารัยา่ เอากระตอมสัหน่หอยเออดีเลยสัญญาณกางต้องไปดีไปตัวตัวนึงหังแหง้งจะเป็น job face off ตัวนี ยานว่าหนอกใจมาใกล้ค่อยค่อยนํานําไปยิ่งทีมโลดมาใตอนนี้นี่ยิ่งลูกอีปุ้ยใส่โอ้ยโอ้ยยิ่ยิ่งกะทนใส่กะปั่นผาดสิคุมตาจ้ะกะปั่นไอ้ฝายกะปั่นตีคุมตาตับตตต

พี่เป๊ะปะจะเล่นบันนี่ลวอ่ก็บวววเอาไ้จัดจ้เล่าเอาบางสาย่ยใส่เราเอาแพงแน่นิเอาแพ่งนโอ้ยอเบนี่ยแมมามามแพ่งในบันนึง มาแพงกันบ้านหนึ่ง,งคือมูนี่น่าจะว้าสร้างเชียงกักนนี่ดิเียดนั่นดะดิยุ่งกระโคบนี่ว่าเศร้าเพราะอะไรบอกหักกันแน่บอกหกกักคอยแน่ มีเตลินมาเนี love ้ยอ่ะออกยอกยอกยังยอกยุงยุงคบผลสียนอดบาย เอาในนอเถ้าผสมฮะกะคุยกับน้องเพ่นเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะกับมันก็ค่ำนะเถ้าผสมจำนวนเชียงจังจันกะเชียงจังจันเชียงมิงอีเชียงจักเชียงนึงเนาะดูดีดูดีมันยันยันทถ้าผสมล้ำค่าเน่ะนะมันดังเชียงแมงยังเนาะเชียงดังอันนี้จักสีด้หรือบะเนาะสีไปเบิ่งเชียงมันเนาะมันสีด้หรือบะมันสีผ่านหรือบะเนาะจักเชียงแมงยังมลายมันมันบุ่นอยู่เนาะเากัอยากล้มเงาอยู่เถ้าผสมมันกั คำลงกัเมินเหมือดนเนาะกระยาก็ล่มไปเลยกินหอดกันเนาะพอเศร้ากินหอดนะท่านผู้ชมเอ้าท่านผู้ชมเราก็มาเอาคันนี้เอาก็สิดได้หยุดขีดไว้เพียงเท่าทนี้เนาะเจอกันขีดนาท่านผู้ชมขีดสำหรับขีดน่ะข้อพารท่านผู้ชมเนาะกดไลล์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กำเซงเนาะบายท่านผู้ชม